สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็มาเอาใจสาย biker นะครับผมช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ เราจะต้องมีนี่ติดตัวนะฮะLIBITUนะครับผมสเปรย์เคลือบกระจกกันน้ำนะครับ เวลาน้ำนะครับตกใส่กระจกของเรามันจะไม่จับกันเป็นก้อนนะครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกันสดๆตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะบีบ นี่ฮะฉีดสเปรย์ใส่กระจกนะครับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะทุกคนอีกครึ่งหนึ่งเราจะไม่บีบใส่นะมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนใช้ผ้าเช็ดนะฮะ ตอนนี้เราก็เคลือบกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน แค่ 2 ขั้นตอนเพียงแค่ฉีดสเปรย์นะครับ แล้วก็เช็ดออกให้แห้งนะครับผมเท่านั้นฝนก็จะไม่เกาะหน้ากระจกถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์นี้อย่าลืมกดที่ตะกร้าที่แสดงโชว์ในมุมจอนะครับโอเคครับ อุ้ย นี่